สวัสดี วันนี้วันที่ 27 มกราคม 2565 นะครับอันนี้เราก็มาดู SET มีแนวโน้มยังคง sideway ไปด้านข้างๆนะครับ ถ้าดูจากแนวโน้มตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูการสแกนหุ้นต่ำ5บาทของเรานะครับ เรามาดูเซตกันสักครู่นะครับ เซตก็ยังคงเป็นแนวโน้ม sideway down นะครับ อยู่ในกรอบตัว linear regression นี้นะครับ ถ้าอยู่ในกรอบนี้คือเขาก็จะวิ่งลงมา ยังไงก็ต้องวิ่งลงมาตรงชนตรงกรอบด้านล่างนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับวิ่งขึ้นไปด้านบน แต่ประเด็นก็คือว่าเมื่อเขาอยู่ในกรอบด้านล่างเขาก็จะ sideway มาทางด้านล่างนะครับจนกว่าจะมาชนแถวๆด้านล่างหรือเลยแบบตัวนี้นะครับหรือเลยแบบกรอบเดิมนะครับ ก็จะอยู่ในกรอบ ตัวนี้ก็มีโอกาสจะวิ่งลงมาชนกรอบด้านล่างนะครับดังนั้นก็ระมัดระวังกันนะครับแต่ในการสแกนนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะจะมีหุ้นที่ขึ้น มีหุ้นขึ้นตลอดนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดโดยตัวแรกนะครับเป็น AWC นะครับตัวนี้ก็ถ้าเกิดเราเข้าเราก็จะสามารถเก็งกำไรได้นะครับ จากตรงนี้นะจากตัวนี้นะฮะราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 4.76 นะครับในวันนี้ราคาก็จะมาประมาณสัก 4.82 ใกล้ๆนี้นะครับตัวนี้ก็เช้าอยู่นะครับเลยเสียงไม่ค่อยคล่องนะครับ เสียงยังไม่มาไม่เป็นไรกันนะครับเสร็จแล้วถ้าเราเข้าตอนนี้นะครับ ราคาที่เราจะได้กำไรก็คือจากจุดนี้ถึงจุด 4.96 นี่นะโดยประมาณนะครับ ก็ถือว่ากว้างทีเดียวนะครับสำหรับ AWC ถ้าเกิดเราลองเข้าดูนะครับ ถ้าเกิดดูจากลักษณะของเขาก็คือเขาจะวิ่งอยู่ในกรอบ ตัวนี้ก็มีการเปลี่ยน ตรงนี้จะเป็นการเปลี่ยนขึ้นลงของตัว linear regression นะครับ ตรงนี้ที่เห็นตรงนี้นะ ตัวนี้เขาก็เปลี่ยนขึ้นมา ตัวนี้ก็เป็นขาขึ้นเลยนะครับ เดิมทีนั้นเขาก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็จะยกโลตลอดนะครับสำหรับ AWC ก็เป็น VI ได้นะครับ หมายความว่าเล่นระยะยาวได้นะเนื่องจากว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราเข้าตัวนี้เราก็ทิ้งไว้ยาวๆเราก็อดทนให้ได้กับการขาต่ำกว่าเดิมนิดหนึ่งนะ จะวิ่งระหว่าง 4.6 ขึ้นไปถึง 5.30 นะครับ นี้ก็เป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปนะครับ ถือว่าเล่นได้นะครับสำหรับตัว AWZ ให้ AWC นะครับ ตัวถัดมานะครับ KAMART ตัวนี้ก็ทำกำไรระยะสั้นได้นะครับ ก็คือทำกำไรตอนนี้คาอยู่ที่ประมาณ 3.66 นะครับ แล้วเขาก็จะวิ่งขึ้นมาที่ประมาณ 3.77 ประมาณ 0.1 เปลี่ยนแปลง 0.1 นี่ก็คือกำไรที่ท่านจะได้นะครับ ก็จะเกิดเข้าตรง 3.66 นะครับกำไรถัดมาก็มันจะ sideway ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดท่านต้องการกำไรจุดที่จะออกต้องตั้ง cut loss นะครับ หมายความว่าพอท่านซื้อเสร็จท่านก็ถ้าเกิดมันขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้เราก็ต้องตั้ง cut loss กันกว้างๆ ถ้าเกิดว่าซื้อที่ตรง 3.66 ก็วิ่งขึ้นมา 3.7 นี่เราต้องตั้ง cut loss อยู่ประมาณ 3.7071 นะครับแล้วเขาก็ไหลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนมาชนตรง 3.8 ตัวนี้ก็เป็นจังหวะที่จะเอากำไรก็คือเราก็ตั้ง cut loss ด้วยเลยไอ้ cut profit ไปเลยนะครับแล้วก็ไปเล่นตัวอื่นนะครับเนื่องจาก KAMART เป็น sideway down นะครับมานี้นะฮะตัว TITLE นะครับตัว TITLE นะครับลักษณะก็เป็นลักษณะเห็นไหมครับว่าเขาขึ้นเกินไปขึ้นเกินกรอบพอขึ้นเกินกรอบไปก็จะมีโอกาส sideway down ลงมา ก็เป็นลักษณะ VI ได้นะครับ ก็คือพอหลังจากที่เขาขึ้นไปเขาก็จะตกลงมาแถวๆนี้นะครับ ก็ไหลมาชนด้านนี้แล้วก็ได้ไหลเด้งขึ้นนะครับ จากตัวนี้นะตัวนี้ก็เป็นแนวโน้มซึ่งกลับทางมานะฮะเดิมทีตัว linear regression เขาก็จะ sideway ลงมาแบบนี้นะครับพอมาถึงตรงนี้เราก็มีการกลับด้านนะครับ ก็เหมือนกับจบรอบตรงนี้นะครับ จบรอบตรงนี้ก็กลับด้านขึ้นด้านนี้นะครับ ถือว่ามีโอกาสที่จะไปที่ 2-3 บาทได้นะครับสำหรับตัว TITLE นะครับน่าสนใจนะครับ ตัวนี้ครับพุ่งขึ้นแรงมากนะครับเห็นว่าพุ่งขึ้นเนื่องจากว่ามีวอลุ่มเข้า แล้วก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับนี่เราจะเล่นหุ้นแบบนี้นะหมายความว่าเราจะหาซื้อแบบนี้นะครับตัวท่านที่เข้าตั้งแต่ 1.39 ก็ได้กำไรไปแล้วนะครับ ก็ยังจะตั้งหาทางตั้ง cut profit ไว้สูงๆหรือใกล้ๆนะครับ เนื่องจากว่าราคาเขาก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะ sideway มาด้านข้างนะครับ เหมือนตัวนี้นะพอขึ้นไปสูงสุดเขาก็อาจจะลงมาอย่างกระทันหันแบบนี้นะขึ้นไปแล้วก็จะลงมาทันที ขึ้นไปก็จะลงมาทันที อันนี้ก็ให้ระมัดระวังเช่นเดียวกัน ก็คือเราเคยเห็นแล้วนะว่าเขาขึ้นไปแล้วเขาก็ลงมานะครับ ฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ ประเด็นก็คือถ้าท่านเข้าแล้วท่านก็ระวังนะครับ ตั้ง cut loss เอาไว้แถวๆใกล้ๆตัวราคาอาจจะตั้งไว้ที่ประมาณ 1.61 หรือ 1.20 หรือ 1.660 ประมาณนี้นะกันเขาร่วงลงมา ถ้าเป็นอย่างนี้เขาก็แต่ถ้าเป็นแท่งทึบอย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะฮะแต่พุ่งขึ้นไปต่อแล้วเขาก็จะเหวี่ยงลงมา ก็อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนี่ถือว่าได้กำไรมากแล้วนะแต่ท่านที่อาจจะต้องเทขายทำกำไรนิดหนึ่งนะครับแล้วก็รอจังหวะให้เขากลับลงมาแถวๆนี้นะไปเข้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่น่าสมควรเฝ้าระมัดระวังนะครับ ก็คือจากที่เขาขึ้นไปเขาก็ต้อง sideway มาทางนี้ แล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไป ถ้าเป็นหุ้นดีนะครับเขาจะก่อนที่เขาจะมาโดนแตะด้านล่างตัวนี้เขาจะเด้งขึ้นไปแบบนี้นะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็โปรดระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากราคาขึ้นไปสูงแล้วนะครับ ก็รอจังหวะให้เขาไหล sideway ลงมาด้านล่างก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านทนได้ท่านมีความมีมานะนะครับ มีการรอได้ท่านก็ต้องเอาไปตรงนี้แล้วก็รอให้เขา sideway ลงมานะครับ ก็คือเขาจะมีการขาดทุนนิดหน่อยนะครับท่านก็ถ้าเกิดท่านมั่นใจในตัวเองก็ถือยาวนะครับ เขาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่เดิมหรือมากกว่าเดิมนะครับ ตัว ถัดมานะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ขึ้นมาชน 2 รอบนะครับ ขึ้นมาชน 2 รอบ เป็นลักษณะแบบนี้นั่นก็หมายความว่าราคานั้นก็อาจจะมีการดีดตัวขึ้นไปอีกนะครับ ดูจากแนวโน้มแล้วก็น่าจะมีการดีดตัวขึ้นไปอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ยัง sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาส ถ้าถือยาวก็มีโอกาสจะไปที่ 1.8 นั้นท่านก็พิจารณาดูนะครับ ท่านจงเชื่อตัวเองนะครับ เห็นแนวโน้มอย่างนี้แล้วท่านก็พิจารณาด้วยตัวเองได้นะครับ ว่าจะเป็นยังไง จากที่นำมาให้เห็นนะครับ ท่านก็ลงทุนด้วยแล้วก็ต้องการมีการตั้ง cut loss หรือ cut profit ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดกำไรถึงจุดไหนที่ท่านพึงพอใจใน กำไรก็ตั้งกำไรออกนะครับ แต่ว่าประเด็นคือเขาจะ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ราคาก็จะค่อยๆมาทางด้านข้างกลับมาราคาต่ำกว่าเดิม แล้วก็ค่อยๆสวิงขึ้นไปนะครับสำหรับ FVC จะเป็นอย่างนี้นะเราก็แล้วแต่ท่านถ้าเกิดท่านสามารถที่ตั้งจุดทำ Money Management ก็พอลงมาต่ำก็ใส่เข้าไปอีกหน่อยแล้วขึ้นไปก็ follow ตามอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ได้กำไรมาสลับโหลานนะครับ ตัวถัดมานะครับตัว ARIP นะครับ ตัวนี้ก็กำลังตัวนี้ก็วิ่งขึ้นไปชนด้านบนเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมว่าเขาขึ้นไปชนจนเสร็จก็จะ sideway ออกมาด้านข้างนะครับ ประมาณแถวๆนี้นะครับมาที่ประมาณ 1.12 หรือ 11 นะครับ ก่อนที่จะเด้งกลับขึ้นไปที่ 1.45 นะครับหรือ 1.3 กว่า ตัวนี้ก็ราคาก็จะค่อยสวิงยกสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยก low ขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมาตัดกันก็ลากเส้นจะลากเส้นสามเหลี่ยมก็ได้นะ ตรงนี้เส้นเทรดเส้นหนึ่งแล้วตัวนี้ก็เส้นเทรดเส้นหนึ่งไปตัดกันตรงไหนก็ถ้าเกิดมันสามารถเลยตรงเส้นตัดขึ้นไปได้ก็หมายความว่าเขาจะวิ่งขึ้นไปอีกยาวนะครับสำหรับตัว ARIP นะครับ ตัวนี้เป็นหุ้นตัวเล็กนะครับที่มี cash balance ติดนะครับติดตัวแต่ยังคงวิ่งนะครับนี้ก็อยู่ที่ 0.50 นะครับ ตัวนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปที่ 0.58 นะครับ ตัวนี้ก็มีการตั้ง มี volume หนาแน่นนะครับ แต่ประเด็นคือเขามี volume เข้านะครับเมื่อมี volume เข้าเขาก็แล้วก็มาเป็นแบบนี้นะก็คือมี doji แล้วก็มีไส้เทียนอยู่ด้านล่างแบบนี้ 2 วันติดนั่นก็หมายว่ามีโอกาสพุ่งขึ้นต่อนะครับ ตัวนี้ก็ระมัดระวังในการพุ่งขึ้นนะครับตัวนี้มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นอีกนะครับ เพราะว่ามีการขมวดตัวเข้ามาของตัว Bollinger Band แล้วก็ตัวราคายังอยู่โซนด้านบนนะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสดีดตัวขึ้นไปนะครับนั้นตัวนี้จากกรอบ linear regression ก็จะเห็นว่าแน่นอนก็ต้อง sideway up ขึ้นไปราคาจะไปถึง0 จุดภายใน 100 วันนะครับ 100 วันเขาก็จะไปยังไงก็จะไปให้ ประมาณ 0 จุดใกล้สุดก็จะเป็น 0.58 ก็มีโอกาสดีขึ้นไปนั่นก็ทั้งหมดก็เป็นแนวโน้มแบบคร่าวๆให้เห็นนะครับว่าตัวไหนที่มีโอกาสที่จะขึ้นไปนะครับในตัวนี้ก็มีหลายตัวที่เป็นราคาสูงแล้วนะแต่ตัวที่ทำกำไรให้ท่านได้ก็มีอย่างเช่นตัวนี้จากตรงนี้ถึงตรงนี้เป็นกำไรของท่านนะครับดังนั้นเราต้องเล่นหุ้นที่เรามองเห็นผลกำไรนะครับถ้าเราเห็นผลกำไรดูเห็นวิธีการขึ้น sideway ขึ้นไปของเขาแล้วตัวนี้มันจะแน่นอนกว่าที่เราจะไปจับตัวอื่นไป มั่วตัวอื่นนะครับท่านต้องเข้าใจในหลักการแล้วก็วิธีการของการขึ้นการลงของชีวิตของหุ้นแต่ละตัวนะครับแล้วเราก็เข้าเก็งกำไรเป็นเก็งระยะสั้นๆจะได้กำไรแต่ได้ทุกครั้งจะดีกว่านะครับทำสั้นๆทำแน่นอนแล้วก็ทำกำไรนะครับอย่าไปเผลอติดกับหรือจะไปเผลอลักหลงหุ้นไม่ได้นะครับต้องคิดว่านี่คือการลงทุนนี่คือการบริหารการจัดการเงินนะครับถ้าเกิดท่านทำได้ท่านมี mindset ที่ดีท่านก็กำไรตลอดไปนะครับยังไงก็ฝากแชร์ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนกันในโอกาสถัดไปนะครับขอบพระคุณท่านที่กดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ